และที่รองผู้บัญชาการทหารสูงสุดลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมในกำลังใจกำลังพลนะครับพร้อมทั้งให้เตรียมรับมือกับน้ำท่วมนะ
อืม
ในพื้นที่รับผิดชอบนะครับและก็ตรวจเยี่ยมโครงการโรงเรียนน้ำดื่มสะอาดด้วยระบบ RO ด้วยครับ โดยนี่แหละครับที่หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่46สำนักงานพัฒนาภาค 4นะครับกองบัญชาการกองทัพไทยพลเอกโดมศักดิ์คำไส้เส้งรองผู้บัญชาการทหารสูงสุดและคณะเดินทางมาในพื้นที่หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่46นี่แหละครับอยู่ที่ตำบลวัดประดู่อำเภอเมืองสุราษฎร์เรานะโดยมีพันข้อไปกับพันเอกพลพัฒน์เทียนไทยผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่46นะครับผู้บังคับการหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่46สำนักพัฒนาภาค 4และกำลังพลในให้การต้อนรับครับ
ค่ะพอมาถึงก็ได้มีการไหว้สักการะรูปล่อจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์และก็รับฟังบรรยายสรุปรวมทั้งมีการพบปะกำลังพลและก็ให้โอวาทในการปฏิบัติหน้าที่นอกจากนี้ค่ะก็ได้มีการตรวจเยี่ยมศูนย์บรรเทาสาธารณภัยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 46 มีการไปแลบ้านพักกำลังพลนะคะเพื่อดูงานกิจกรรมศูนย์การเรียนรู้ของหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 46 พร้อมกับกำชับให้เจ้าหน้าที่ของหน่วยเนี่ยค่ะเตรียมการในการช่วยเหลือภัยพิบัติโดยเฉพาะในเรื่องห้องน้ำท่วมฉับพลันและการน้ำป่าไหลหลากเพราะฉะนั้นแล้วการออกช่วยเหลือในแต่ละครั้งกำลังพลเองก็ต้องมีความปลอดภัยด้วยนะคะเสร็จแล้วจากนั้นก็ได้มีการลง
ครับก็ไปลงพื้นที่เลยนี่แหละครับตอนนี้ยังอยู่ที่หน่วยนี้ใช่ไหมที่หน่วยเลยบ้านพักเลยได้เสร็จแล้วนะนะครับนี่ไปพื้นที่แล้วนะครับไปพบปะครูนักเรียนพร้อมทั้งตรวจอาคารบริการน้ำดื่มระบบ
ไปแลบ้านพัก
RO จำนวน3แห่งนะครับก็มีแค่โรงเรียนวัดนิกรปราสาทนะครับที่ตะเคียนทองการดิษนะครับแล้วก็โรงเรียนเทศบาล1บ้านไร่ล่วงนะครับก็ตำบลกาเดะการดิษเหมือนกันแล้วก็โรงเรียนวัดปากคูตำบลช้างทรายอำเภอกาญจนดิษฐ์นะครับก็เพื่อให้คณะครูนักเรียนได้มีน้ำสะอาดบริโภคนะครับจากโครงการผลิตน้ำประปาดังกล่าวเนี่ยรวมทั้งสิ้นเนี่ย640 คนครับที่ทางชาวบ้านที่อยู่บริเวณใกล้เคียงก็สามารถที่จะนำน้ำเนี่ยน้ำดื่มระบบ RO เนี่ยไปอุปโภคบริโภคได้อีกด้วยนะโดยทางโรงเรียนจะเปิดให้บริการนะครับตลอดเวลาซึ่งก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับที่จะช่วยชาวบ้านประหยัดค่าใช้จ่ายในการซื้อน้ำจากเอกชนไปใช้ที่บ้านได้ด้วยนะครับ
อืม อ๋อนี่นักเรียนก็กินได้ชาวบ้านก็มาเอาไปดื่มได้เหมือนกัน
ครับน้ำ RO นะ
โอ้ค่ะ
ครับ